บรรยากาศไร่นาของเฮาครับผมมื้อนี้ออกมาชมสวนกล้วยเนาะครับยามมื้อแลง สดชื่นครับผม ถึงจะเป็นยามมื้อแลงเนาะครับก็ รู้สึกมีความสุขเนาะครับ ที่ได้เข้ามาที่ไร่ของเฮาเนาะครับผม เข้ามาเบิ่งธรรมชาติ เข้ามาเบิ่ง พืชพันธุ์ที่เฮาปลูกไว้เนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุคูสุคนครับผมมื้อนี้พาเพื่อนๆออกมาที่ไร่นาสวนผสมของเฮานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ที่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับผม บรรยากาศดีครับ พอเฮาได้ออกมาที่ไร่นาของเฮาเนาะครับเฮาก็รู้สึกว่าสบายอกสบายใจครับผมเพราะอีหยังแม่นบ่ครับผม ก็เพราะว่าเฮาได้ออกมาเบิ่งสิ่งที่เฮาปลูก สิ่งที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะครับผม เห็นเขาออกเครือเนาะครับผม เห็นเขามีเครือมีหน่วยเนาะครับก็รู้สึกภูมิใจเนาะครับเพื่อนและอีก เบิ่งนี่ครับเพื่อน กำลังสิเป็นเครืออีกแล้วครับนี่ครับ แท่งปีออกมาครับ นี่นี่ ผมสิพามาเบิ่งครับ นี่ครับผม นี่ครับนี่ครับ เริ่มแท่งปีออกมาแล้วครับผม เบิ่งแล้วเนาะครับผมเพื่อนๆ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งแหละครับนี่ กำลังสิแท่งปีครับนี่ นี่ครับผมสังเกตเนาะครับ ใบเขานี่ซ้อนกันแบบที่ๆเนาะครับผม อีกจักหน้อยเนาะครับก็สิมีปีเนาะครับ แทงออกมาครับผม แบบนี้แหละครับจักหน้อยเนาะครับผม ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับผม น่าจะมี ปีแหลมๆออกมาเนาะครับผม นี่แหละครับ ความสุขของเฮานะครับผมพ่อได้ออกมาชมทุ่งนะครับผมเบิงพืชผล ของเฮานะครับผมนี่ ทางนี้กะ มีอีกครับผมนี่ เป็นเครือนะครับผม ทางนี้นะครับ อีกเครือหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆยามมือแรงฟังทางนี้นะครับผมกะมีอีกเครือหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม ทางนี้นะครับ มาครับเพื่อนๆผมสิพาไปเบิงกล้วยอีกทางหนึ่งเนาะครับผม กำลังสิแท่งปีเหมือนกันครับเพื่อน นี่ครับ ผมสิพาไปเบิงเนาะครับ กล้วยอีกทางหนึ่งนะครับ เขากำลังแท่งปีขึ้นมาเหมือนกันครับ นี่นี่ครับผมฟังทางนี้แหละครับ นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศเนาะครับ แบบนี้แหละครับผมที่ คนบ้านเฮาเนาะครับ ผมชอบนะครับผม นี่ครับ เบิ้งนี่ครับผม นี่ นี่แหละครับผม แท่งปีออกมาแล้วครับผมนี่นี่นี่ ยอดแหลมนี่เนาะครับผม นี่แหละครับ แท่งปีออกมานี่เนาะครับผม แบบนี้เนาะครับ เมื่อเห็นเขาเป็นหมากเป็นหน่วย เห็นแท่งปีออกมาเนาะครับก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขเนาะครับเพื่อน เมื่อเฮาเฮ็ดสิ่งใดเนาะครับ ถ้าเห็นเขา งามขึ้นมาแท่งปี เห็นผลเนาะครับผมกะ เฮ็ดให้เฮานี่ รู้สึกภูมิใจแบบบอกบ่ถูกแล้วครับผม ตอบได้แค่ว่านี่ล่ะความสุขของบ้านเฮาเนาะครับผม อยู่กับไร่อยู่กับไร่อยู่กับนาเนาะครับผม สังเกต เบิ่งอีกแล้วครับเพื่อน ต้นนี้อีก อีกหนึ่งต้นนะครับผมนี่ อีกหนึ่งต้นนะครับผม เบิ่งท่าทางแล้วนะครับ อีกไม่นานเนาะครับผม น่าจะมีแท่งปีขึ้นมานะครับผม สังเกตว่า เขาจะเริ่มใบที่ขึ้นมา มาครับเพื่อนๆบัดนี้ พาเพื่อนๆเนาะครับ ชมสวนแล้วแล้วบัดนี้นะครับ ผมสิพาเพื่อนๆมา ให้อาหารปลาครับนี่ครับ มื้อนี้เนาะครับเฮามีผักบุ้งเนาะครับ ผมนี่นี่ครับ มีผักบุ้งเนาะครับหนึ่งรสนะครับผม มาให้อาหารปลาเนาะครับผม มาเฮา มาเอา ผักบุ้งให้ปลาเนาะบัดนี้ อุ้ย ว่ามันสิโดดลงน้ำน้ำ เบรกแทบบ่ทัน นี่ครับผม ก็ให้ ปลาเนาะครับ นี่ครับผม หวานไปเลยครับหวานไปเลย พากันมากินเองนะครับผม เอาให้อีกจักน้อยนะครับ แบบนี้นะครับเข้ากันเลย ปลานอกจากมีผักบุ้งนะครับแล้วแล้วเข้ากับสีมาให้ อาหารปลาเม็ดน้ำนะครับ มาให้อาหารเม็ดน้ำนะครับ นี่ครับผม โอ้บ่อนยังไงเลยครับพ่อน่ะ ดีใจได้กินเนี่ย <laughs> ดีใจอ่ะมีอาหารกินเนี่ย คุณครับ นี่ครับผม มาแล้ววันนี้ ดังหลายเลยครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ พอออกมาชมสวนแล้วแล้วกะ มาให้อาหารปลานะครับ นี่แหละครับ ความสุขของ บ้านเฮาเนาะครับผม แบบ ง่ายๆเนาะครับ เลิกจากเหตุการณ์เหตุงานแล้วเฮาก็ออกมาที่ ไร่นาของเฮานะครับผม นี่ครับออกมาชม สวน มีฮอด เสียงนกร้อง ให้อาหารปลาข้างๆไปนั่นนะครับ พากันกินอย่างหลายเลยครับนี่ วานอีกจัก ครึ่งหนึ่งเนาะครับผม วานอีกจักครึ่งหนึ่งเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับ มาทั้งที่เฮากับมา ให้อาหารปลาพร้อมแล้วก็มา ชม บรรยากาศไร่นาของเฮานะครับ อ้วนนะครับปลาปลาดุกตัวใหญ่ครับ อ้วนน่ะ บ่อนยังไงเลยครับ นี่ครับผม ให้อาหารปลา นี่ครับ เอาบัดนี้เฮาให้ฮอดผักบุ้งให้ฮอด อาหารเม็ดบัดนี้ อย่างอิ่มเลยล่ะครับบัดนี้ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับเพื่อน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม สวยงามแบบธรรมชาตินะครับ